สวัสดีแฟนๆปีศาจแดงนะคะกับวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะขี้จุกตูดไฟรนก้นมาทำอะไรเอากันวันนี้เนี่ยแหละวันสุดท้ายแต่ก็ยังดีที่ยังทำดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับพีชชงพีชชี่ด้วยนะคะในช่อง YouTube แล้วก็ทุกช่องทาง Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะที่บอกว่าไฟรนก้นไม่รนก้นไม่ทำนะคะเพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้นะตั้งแต่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาจนถึงณตอนนี้ ปิดดีลแล้ว3คนนะคะคนล่าสุดที่เพิ่งจะมีข่าวออกมาสดๆร้อนๆนั่นก็คือโซฟิยานอัมราบัตนะสักทีนะคะก็ปิดดีลมาจากฟิออเรติน่าได้เป็นที่เรียบร้อยนะคะหลังจากมีข่าวกันมาพักใหญ่แบบใหญ่มากมากๆจริงๆนะ เราเคยคุยกันไปแล้วด้วยว่าโซฟิยานอัมราบัตวิธีการเล่นเป็นอย่างไรถ้ามาอยู่ร่วมทัพปีศาจแดงจะช่วยยกระดับแดนกลางของแมนยูได้ไหมมีช่วงหนึ่งพี่จี้อ่ะก็ใจแบบว่าออกไปหาปีแอร์เอมิลฮอยเบียกนิดนึงนะคะที่มีข่าวว่าแมนยูจะไปยืมตัวมาจากท็อตแนมฮอสเปอร์แต่สุดท้ายเป็นโซฟิยานอัมราบัตนะคะก็ดึงตัวมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวนะคะทีนี้สัญญายืมตัวเนี่ยแมนยูมีต้องจ่ายค่ายืมตัวด้วยนะที่ 8.5 ล้านปอนด์นะคะที่สำคัญมีออปชั่นซื้อขาดด้วยถ้าเกิดว่าอัมราบัตฟอร์มดีออปชั่นซื้อขาดเนี่ยอยู่ที่ เอาอยู่ดีๆก็ลืม ออปชั่นซื้อขาดนะคะของโซฟิยานอัมราบัตเนี่ยอยู่ที่ 17 ล้านปอนด์นะคะรวมถึงถ้าเกิดว่าฟอร์มดีมีโบนัสเพิ่มเติมด้วยอีก 4 ล้านปอนด์โดยประมาณนะคะก็ได้มาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ตามข่าวก็คือตรวจร่างกายผ่านแล้วนะคะก็รอเปิดตัว Official อย่างเป็นทางการสำหรับโซฟิยานอัมราบัตนะคะนี่คือกองกลางที่ในที่สุดเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เสริมเข้ามาได้สักที นอกจากโซฟิยานอัมราบัตแล้วนะคะอีกหนึ่งคนที่แมนยูเสริมเข้ามาได้ นั่นก็คือในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่ช่วงหลังนี้เป็นข่าวค่อนข้างหนาหูว่ามีทั้งคูกูเรย่ามีทั้งเลกิลอนนะคะและในที่สุดเนี่ยได้เป็นเซอร์กิโอเรกิลอนนะคะก็ยืมตัวมาจากท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งการยืมตัวเซอร์กิโอเรกิลอนเนี่ยต่างกับดีลของอัมราบัตเนาะอัมราบัตมีค่ายืมตัวมีออปชั่นซื้อขาดแต่ของเรกิลอนเนี่ยไม่มีอะไรเลยไม่มีค่ายืมตัวไม่มีออปชั่นซื้อขาดนะคะแล้วก็มีสัญญาเพิ่มเติมด้วยว่าถ้าเกิดว่าแมนยูไม่ได้ใช้เนี่ยสามารถส่งคืนให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ในช่วงตลาดเดือนมกราคมเลยก็ได้นะคะแต่ว่าตลอดช่วงเวลาที่เลกิรอนอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมปีศาจแดงจะเป็นคนดูแลค่าใช้จ่ายค่าเหนื่อยของเลกิรอนทั้งหมดโดยค่าเหนื่อยของเรกิรอนนะคะที่ได้อยู่เนี่ยอยู่ที่ 48,077 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะคะที่แมนยูจะต้องจ่ายให้กับเรกิลอนตลอดช่วงเวลาที่นักเตะอยู่กับทีมปีศาจแดงคือส่วนตัวพิชี่อ่ะ พีชี่อยากได้ มาร์ค กูกูเรย่ามากกว่าแต่ว่ากรณีของมาร์ค กูกูเรย่าเนี่ยนะคะที่สุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถปิดดีลมาร่วมทีมได้เนี่ยเพราะว่าแมนยูก็ยื่นข้อเสนอคล้ายๆกับที่ยื่นข้อเสนอให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์กับเชลซีนั่นแหละบอกว่าสามารถส่งกลับ คืนให้กับเชลซีได้ในเดือนมกราคมนะค่ายืมเนี่ยอยู่ที่2ล้านปอนด์ซึ่ง เชลซีไม่โอเคกับดีลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นไปนะคะเขาอยากได้ค่ายืมตัวอยู่ที่7ล้านปอนด์แล้วก็ไม่อยากได้แบบ ดีลการยืมแบบ break clause ที่สามารถส่งกลับคืนได้ในช่วงเดือนมกราคมนะคะแต่ว่ากรณีของเซอร์คิโอ เรกิลอน ท็อตแนมฮอสเปอร์เขาโอเคก็เลยได้เป็นเรกิลอนมาร่วมทีมนะคะทีนี้พอพูดถึงท็อตแนมฮอสเปอร์แอบบ่นนิดนึงได้ไหมที่แมนยูปิดดีลโซฟิยันอัมราบัตอ่ะจริงๆอ่ะตอนแรกสุดเลยนะพีชี่เนี่ยอยากได้อัมราบัตแหละว่าตรงๆนะคะตอนช่วงต้นตลาดก็มีไปดูว่าสถิติของอัมราบัตเป็นยังไงฟอร์มของเขาเป็นยังไงถ้ามาอยู่กับแมนยูจะยกระดับทีมอย่างไรนะคะถ้าใครอยากจะรู้ว่า มีรายละเอียดยังไงก็สามารถไปดูในเทปย้อนหลังกันได้นะคะแต่ว่าพอมันมีข่าวกับปีแอร์มีฮอยเบียกมาพักใหญ่ๆพี่ชี่ก็เลยอยากได้ฮอยเบียกมากกว่าด้วยความที่แบบไม่รู้ว่าตัวอัมราบัตเองถ้าย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะมันจะปรับตัวได้เร็วได้ช้าขนาดไหนฟอร์มจะดีหรือเปล่าแต่ของฮอยเบียกเนี่ยก็ค่อนข้างชัดว่าฟอร์มเขาโอเคเพราะฤดูกาลที่แล้วกับท็อตแนมฮอสเปอร์เขาก็ฟอร์มดีแค่ในฤดูกาลนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของปอสเตโคกูเท่านั้นเองแต่ว่าสุดท้ายเราก็ได้มาละทั้งในตำแหน่งกองกลางที่ต้องการนั่นก็คือโซฟิยานอัมราบัตแล้วก็ตำแหน่งแบ็กซ้ายที่ขาดไปจริงๆเพราะลุคชอแล้วก็ไทเรลมาลาเซียเจ็บนั่นก็คือเซอร์คิโอเรกิลอนแล้วเรกิลอนเนี่ยเอาจริงๆเติมเกมบุกเก่งมากแล้วการเติมเกมบุกอาจจะเติมเกมบุกดี กว่าเดียโก้ดาโร่แต่ว่าก็รั่วคือกันก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะน่าจะพอช่วยได้แหละถ้าเปรียบเทียบกับดาโร่ก็อาจจะดีกว่าในการเล่นแบ็กซ้ายเพราะก็เป็นตำแหน่งถนัดของเขาด้วยนะคะในกรณีของ เซอร์คิโอเรกิลอนนะคะอีกหนึ่งนักเตะคนใหม่ของทัพปีศาจแดงนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะอยู่กันยาวๆจนจบฤดูกาลหรือเปล่านะคะทีนี้อีกหนึ่งคนค่ะที่มีการเปิดตัวแล้วเป็นที่เรียบร้อยคือจริงๆเนี่ยคนนี้มันควรจะเปิดตัวมาพักใหญ่ๆแล้วนะเพราะว่ามันเป็นข่าวมานานแล้ว นั่นก็คืออัลตายบายินเดียนะคะผู้รักษาประตูตุรกีนะคะที่ในที่สุดเนี่ยก็ ถูกดึงตัวมาร่วมทัพปีศาจแดงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะตามข่าวเนี่ยก็บอกว่าแมนยูเนี่ยจ่ายค่าตัวบายินเดียอยู่ที่ 6-7 ล้านยูโรนะคะแล้วก็เซ็นสัญญาอยู่กับทีมไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2027 มีออปชั่นขยายสัญญาด้วยนะคะก็เข้ามารับตำแหน่งผู้รักษาประตูมือ 2 ชัวร์ๆเป็นรองอังเดรโอนาน่านะคะก็อาจจะช่วย rotation หรือในช่วงที่อังเดรโอนาน่าไม่ได้อยู่กับทีมเพราะว่าติดทีมชาติไปแข่งขันฟุตบอลแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะคะซึ่งบายินเดียเนี่ยที่เขาเปิดตัวกับสโมสรแล้วเป็นที่เรียบร้อยเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะเขาก็บอกว่า มันเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มาอยู่กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและที่สำคัญเขากลายเป็นนักเตะตัวชาวตุรกีคนแรกที่ได้เล่นให้กับแมนยูด้วยนะคะเขาบอกมันเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมมากๆและตอนนี้แบบกำลังตื่นเต้นอยากจะประสบความสำเร็จกับทีมแล้วเขาก็เหมือนพูดเป็นเชิงให้สัญญาว่าจะทำทุกอย่างเพื่อทีมแล้วก็เพื่อให้สโมสรประสบความสำเร็จตอนนี้ก็บอกว่ารอไม่ไหวละที่จะได้ร่วมงานกับสโมสรใหม่กับเพื่อนร่วมทีมใหม่โดยเฉพาะเพื่อนร่วมทีมในตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้วก็บอกว่าจะช่วยกันผลักดันให้มันมีมาตรฐานที่ดีและพร้อมที่จะทำผลงานที่ดีทุกครั้งที่ได้โอกาสลงสนาม ก็ อาจจะได้ลงสนามในเกมฟุตบอลลีกไม่ใช่สิเกมฟุตบอลถ้วยนะคะสำหรับบายินเดียนะคะก็เดี๋ยวรอดูฟอร์มกันแล้วกันซึ่งนะตอนนี้กลายเป็นว่าในตลาดวันสุดท้ายเพราะว่าตลาดซื้อขายจะปิดตัวลง 5 โมงเย็นตามเวลาที่อังกฤษซึ่งถ้าเวลาบ้านเรามันคือตี 5นับถอยหลังไปตอนนี้ 2 ทุ่ม ที่พิชชี่อัดเทปอยู่นะ3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1 ตี 2 ตี 3 ตี 4 ตี 5อีก8ชั่วโมงตลาดซื้อขายจะปิดตัวลงนะคะแต่ว่าการที่วันนี้เราได้นักเตะมาละ3คนที่พิชชี่เล่าไปเมื่อสักครู่เลกิรอนบายินเดียแล้วก็อัมราบัตพิชชี่ว่าน่าจะจบแล้วนะสำหรับตลาดซื้อขายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้งสโมสรที่ออกมาให้ข่าวเอริกเทนฮากที่ออกมาให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าอยากจะได้อีก 2-3 คนรวมผู้รักษาประตู ซึ่งก็ถ้านับนิ้วก็ครบแล้วไง3คนรวมผู้รักษาประตูพอดีเดะเลยนะคะก็ บางทีก็แอบคิดว่าทำไมถึงจะต้องรอจนท้ายตลาดขนาดนี้ แล้วก็ปิดดีลมาในราคาที่แบบ อย่างกรณีของอัมราบัตเนี่ยไม่ได้ปิดดีลมาแพงเลกิลอนยืมมา บายินเดียเนี่ยก็ไม่ได้ซื้อมาแพงแต่ว่าพิชชี่แค่รู้สึกเสียดายสตุ้งสตังที่มันหายไปอย่างกรณีของดีนแฮนเดอร์สันที่ปล่อยให้คริสตัลพาเลซเนี่ยตอนฟอเรสต์อยากได้อะเขายื่นราคามาสูงกว่านี้อีกนะแต่เราไม่ปล่อยแล้วเราก็ไปปล่อยให้พาเลซที่มันถูกกว่า ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ก็ แมนยูนะตอนนี้คือปัญหาที่มันทำให้การจับจ่ายทุกอย่างมันล่าช้าดีลทุกอย่างมันดูแบบโอ้โหยืดเยื้อเหลือเกินเนี่ยก็เพราะเรื่องของ financial fair play ตลอด 10 ปีที่ผ่านมาที่ ลงตลาดซื้อขายนักเตะแล้วก็ส่วนมากจะพัง ส่วนมากจะเจ๊งมากกว่าประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถือว่า เพื่อนๆว่ายังไงล่ะ ตลาดนี้ นักเตะที่เราได้มา มีเมสันเมาส์ อังเดรโอนาน่า ราสมุสฮอยลุน โซฟิยานอัมราบัตเรกิลอน แล้วก็บาเยนเดีย ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเขาได้ แต่ทีนี้มีอัปเดตเพิ่มเติมสักนิดสักหน่อยในเมื่อกี้เราก็เอ่ยถึงเขาไปแล้วนิดนึง นั่นก็คือราสมุสฮอยลุนนะคะ การให้สัมภาษณ์ pre-match ก่อนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนอาร์เซนอลที่เอติฮัดสเตเดียม เอมิเรตสเตเดียมสิไม่ใช่เอติฮัดสเตเดียมที่เอมิเรตสเตเดียมในวันพรุ่งวันอาทิตย์นี้ตอน สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราอะนะคะ เอริกเทนฮากเขาออกมาบอกว่า ราสมุสฮอยลุนเนี่ยนะตอนนี้น่าจะพร้อมลงสนามแล้วนะ โอ้ยเราได้เห็นฟอร์มของราสมุสฮอยลุนสักที เพราะเอาจริงๆ ตั้งแต่ดึงตัวมา ตั้งแต่เปิดตัวในเกมนัดเปิดสนามกับวูฟก็ยังไม่เคยเห็นฟอร์มของราสมุสฮอยลุนเลยนะคะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้พร้อมลงสนามของที่เอริกเทนฮากบอกเนี่ย จะให้ลงเป็นตัวจริงอะไรไหม หรือว่าจะให้อองโตนี่มาร์ซิยาวลงเป็นตัวจริงก่อน แล้วราสมุสฮอยลุนลงมาเป็นตัวสำรอง แต่ว่ามีชื่อแน่ๆ จากคำให้สัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากนะคะ นอกจากนี้นะคะ เอาสักนิดสักหน่อยเกี่ยวกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ไหม อดีตกัปตันทีมปีศาจแดงที่เกือบจะได้ย้ายออกจากทีม แต่สุดท้ายไม่ได้ย้ายนะคะ และณตอนนี้นะคะ การเรียกติดทีมชาติในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ของทีมชาติอังกฤษของเกรตเซาเกตก็ยังมีชื่อของแฮร์รี่แม็กไกวร์ติดชื่อกับทีมในชุดทำศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือกที่อังกฤษมีคิวจะเจอกับยูเครน อุ่นเครื่องกับสกอตแลนด์นะคะ คือการประกาศรายชื่อออกมามีทั้งชื่อของมาคัส แรชฟอร์ดซึ่งไม่แปลกใจเพราะได้ลงสนามให้กับสโมสรอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นตัวหลัก และก็มีแฮร์รี่แม็กไกวร์นี่แหละ ซึ่งกรณีของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยนะคะ มันก็ หลายๆคนก็บอกว่าเป็นนักเตะคู่บุญของเกเรตเซาเกตนะคะ ซึ่ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสื่อเขาก็ตั้งคำถามแหละว่าแต่แฮร์รี่เนี่ยไม่ได้ลงสนามเลยในซีซั่นนี้นะยังไม่ได้ลงสนามเลยแม้แต่นาทีเดียวทำไมยังมีชื่อติดทีมชาติอีกลูกรักคุณหรือไงอะไรแบบนี้ เซาเกตก็เลยบอกนะคะว่า กับแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยเพราะว่าเราขาดเซนเตอร์ฮาฟที่มีประสบการณ์สูงในทีมก็มอบโอกาสให้นักเตะที่มีประสบการณ์น้อยกว่าได้เข้ามาอยู่ในทีมแต่ว่าไทรอนมิงส์เองเนี่ยก็พลาดการลงเล่นเพราะมีปัญหาอาการบาดเจ็บจอห์นสโตนก็ไม่ได้อยู่ในทีมนี้ไดเออร์ก็ไม่ได้ลงเล่นให้สเปอร์คอนอร์โคดี้ก็ เล่นอยู่ในทีมแชมเปี้ยนชิพแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลย ต้องมองหานักเตะที่ติดทีมชาติในรอบ2ปีที่ผ่านมาเพื่อให้มีนักเตะที่มีประสบการณ์ประกอบกับนักเตะหน้าใหม่ๆในตำแหน่งแผงหลังที่ เกเรตเซาเกตเรียกติดทัพเข้ามานะคะเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยมันก็เลยมีชื่อของแฮร์รี่แม็กไกวร์และอีกหนึ่งชื่อก็คือคาวินฟิลลิปที่มีชื่อเข้ามาแต่ว่าไม่ได้มีชื่อติด ไม่ได้ลงสนามให้กับต้นสังกัดนะคะแต่ว่าเขาเป็นนักเตะก้นกุฏิของเซาเกตไงก็พาทีมชาติอังกฤษภายใต้การคุมทีมของเซาเกตประสบความสำเร็จมาแล้วนักต่อนักนะคะ ทีนี้ การจับสลากรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าแมนยูเนี่ยจะต้องเจอกับบาเยิร์นมิวนิกFC โคเปนเฮเกนแล้วก็กาลาตาซารายนะคะซึ่ง บาเยิร์นเนี่ยเอาจริงๆเขาก็ถือว่าเขาเป็นทีมฟอร์มแรงมากๆในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก1ทีมเลยนะเพราะว่าเขาก็ติดทีม ผ่านเข้าไปถึงรอบก่อนรองชนะเลิศมา3ฤดูกาลติดต่อกันแต่ว่าก็ไปได้แค่นั้นนะคะทีนี้พอมาอยู่ กับ เขาเรียกว่าอะไรมาอยู่ร่วมกลุ่มเดียวกัน กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ โทมัสมูลเลอร์นะคะนักเตะคนดังของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขาก็บอกว่าตื่นเต้นนะที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เริ่มขึ้นอีกครั้งมีเกมใหญ่ๆเจอกับ3สโมสรจาก3เมืองโดยแมนยูเนี่ยเป็นเหมือนเอกลักษณ์ในโลกฟุตบอลนะคะมีกุนซืออย่างเอริกเทนฮากซึ่งเทนฮากเนี่ยถ้าใครจำกันได้เขาเคยเป็นอดีตโค้ชสำรองของบาเยิร์นมิวนิกด้วยแล้วนอกจากนั้นนะคะโทมัสมูลเลอร์ก็บอกว่าทั้งกาลาตาซารายก็ดีหรือโคเปนเฮเกนก็ดีก็เป็นทีมที่น่าตื่นเต้น ทีนี้เขาก็บอกว่าทั้ง3ทีมเนี่ยแข็งแกร่งนะเป็นคู่แข่งที่มีความท้าทายก็จะลงเล่นด้วยความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ แหมก็ปากหวานหวานเจี๊ยบนะคะก็หวังว่าการเจอกันของแมนยูกับบาเยิร์นมิวนิกนะคะก็จะประสบความสำเร็จแล้วกัน2เกมขอสัก 3 คะแนนชนะ 1 แพ้ 1 ก็โอเคนะ แล้วก็ไปเอาชนะ FC โคเปนเฮเกนกับกาลาตาซารายก็จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในฐานะแชมป์กลุ่มหรือรองแชมป์ก็ได้ เพราะว่าตามการคาดการณ์ก็คือแมนยูแล้วก็บาเยิร์นเนี่ยจะต้องแย่งแชมป์กลุ่มกัน ห้ามตกมาเป็นที่ 3 นะจ๊ะ เพราะว่าถ้าตกมาเป็นที่ 3 เนี่ย แฟนๆผีแดงอย่างเราๆจะอยู่ยากมากเลยค่ะทุกคน นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครอยากจะอยู่ลุ้นตลาดซื้อขายต่อไปจนถึงตี 5ก็รอลุ้นกัน แต่ถ้าถามส่วนตัวพีชี่ว่าตลาดน่าจะปิดแล้วแหละ น่าจะไม่ได้ใครเพิ่มแล้ว เพราะก็ได้มาครบแล้วในตำแหน่งที่เอริกเทนฮากต้องการ รวมถึง งบประมาณจำกัดที่เรามีนะคะ ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตลาดที่แมนยู ประสบความสำเร็จมั่ง เพราะว่านักเตะที่ดึงมาเอาจริงๆก็ยังไม่มีใครที่โชว์ฟอร์มเปล่งปลั่งโอนาน่าก็ยังประคองตัวมีช็อตผิดพลาดให้เห็นซึ่งหลายๆคนก็จับตามอง เมสันเมาส์ลงมาเล่นได้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีปัญหาการบาดเจ็บอีก รัสมุสไฮลุนก็มีปัญหาการบาดเจ็บติดตัวมาเพิ่งจะ มีโอกาสได้มีชื่อก็น่าจะเกมที่จะเจอกับอาร์เซนอลนี่แหละ ส่วนอีก3คนก็ต้องรอไปเกมกับอาร์เซนอลยังไงไม่ทันแน่ๆ อาจจะกลับมาเจอกันอีกทีช่วงหลังปฏิทินฟีฟ่าเดย์เลยนะคะทีนี้ก็ฝากกันด้วยนะคะสำหรับช่องพีชชงพีชชี่ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันได้ แล้วก็ช่องทางอื่นๆนะคะ 3 ช่องทางเลย Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ แล้วก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่อยากจะได้เสื้อของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ ทั้งเสื้อเหย้าสีแดง เสื้อเยือน สีเขียว หรือว่าเสื้อ third kit สีฟ้า สีขาวนะคะ ก็สามารถมาช้อปปิ้งกับพีชี่ได้นะคะ ยังเหลือไซส์อยู่นะ แต่ว่าอาจจะไม่ครบทุกไซส์นะคะ ก็ราคาลดให้ 5% จากราคาป้าย ไม่ เขาเรียกว่าอะไรลดให้ 5% จากราคาป้าย ไม่คิดค่าส่ง ส่งให้ฟรีนะคะ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้ถ้าเกิดสนใจ ทักกันเข้ามาที่ Line Official นะคะ ที่ @joypeachy นะคะ แล้วก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งวันอาทิตย์นี้นะคะ ใครที่ยังหาที่ดูบอลนะคะ ชวนมาดูบอลด้วยกันกับดูบอลกับ Top 4 Party X God Gunner ที่ Maldives เหม่งจ๋ายนะคะ ในงานมีของแจกเพียบ มีเสื้อแมนยูแจก มีเสื้ออาร์เซนอลแจก มีของรางวัลจากสปอนเซอร์ที่น่ารักที่นำเอามาแจกให้กับทุกๆคนนะคะ ที่มาร่วมงานนะคะ ก็จับจองที่นั่งกันได้ที่ Line @nat x top 4นะคะ ก็มาเจอกันวันอาทิตย์นี้ที่ร้าน Maldives เหม่งจ๋ายนะคะ ก็ นอกจากจะได้มาเจอกันได้พูดคุยกันแล้วได้เชียร์บอลได้ปาร์ตี้ก็หวังว่าเราจะได้เฮไปด้วยกันคือจริงๆแล้วแฟนแมนยูก็มาได้แฟนอาร์เซนอลก็มาได้หวังว่าเราจะเจอกันวันอาทิตย์เยอะๆนะคะประมาณนี้ละกันสำหรับวันนี้กับตลาดซื้อขายวันสุดท้ายเดี๋ยวพรุ่งนี้พีชี่จะกลับมาตามนัดนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังแล้วกันว่าตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาสรุปแล้วตลาดซื้อขายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ได้ใครมาบ้างด้วยราคาเท่าไหร่อย่างไร รายละเอียดยังไงบ้างรวมถึงเราปล่อยใครออกจากทีมไปบ้างนะคะก็หวังว่ามันจะเป็นหนึ่งตลาดที่เปรี้ยงปังแล้วก็ทำให้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีนะคะเอริกเทนฮากมีอาวุธให้เลือกนะคะเอาเริ่มต้นเลยเกมกับอาร์เซนอลนะวันอาทิตย์นะขอให้ชนะได้ไหมเพียงไม่งั้นก็ชีวิตอยู่ยากอีกเพราะว่าฟอร์ม3เกมที่ผ่านมาก็ไม่ดีเลยจริงๆ <laughs> เอาประมาณนี้แล้วกันนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับเลาะรั้วผีกับพีชี่นะคะลุ้นช่วงตลาดซื้อขายวันสุดท้ายกันให้สนุกแต่ว่าอย่าลืมพักผ่อนกันให้เพียงพอด้วยนะคะเพราะว่าตลาดมันปิดดึกหรือว่าปิดเช้ามืดตามเวลาบ้านเรานั่นเองวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายอ๋อลืมสปอนเซอร์ท่านไหนสนใจอยากจะสนับสนุนกันติดต่อกันเข้ามาได้ที่ LINE @joypeachy นะไปละค่ะบ๊ายบายค่ะ